เคยสังเกตไหมครับว่าทำไมบางครั้งสิ่งเดียวกัน คนหนึ่งบอกว่าดี แต่อีกคนบอกว่าไม่ดี ทำไมเงินจำนวนเท่ากัน คนหนึ่งบอกว่าเยอะ แต่อีกคนกลับบอกไม่พอ ความทุกข์ของเราส่วนใหญ่มันไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เข้ามากระทบเท่าไหร่หรอกครับ แต่มันเกิดจากไม้บรรทัดที่อยู่เหนือใจเรา ที่คอยไปเที่ยววัดขนาดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลก หลวงปู่ชาหรือพระโพธิญาณเถระ ท่านเคยสอนธรรมะเรื่องสมมุติบัญญัติให้เข้าใจได้ง่ายอย่างเหลือเชื่อ ด้วยอุปกรณ์เพียงชิ้นเดียว นั่นคือ ท่อนไม้ครับ มีอยู่วันหนึ่ง หลวงปู่ชาท่านหยิบไม้ท่อนหนึ่งขึ้นมา แล้วชูให้เหล่าลูกศิษย์ดู ก่อนจะเอ่ยถามคำถามที่ดูเหมือนจะธรรมดาที่สุดว่า พวกท่านดูสิ ไม้ท่อนนี้มันสั้นหรือมันยาว ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้ามีใครถามเราแบบนี้ เราก็คงจะหาอะไรมาเปรียบเทียบ ถ้ามันยาวกว่านิ้วเรา เราก็ว่ายาว ถ้ามันสั้นกว่าแขนเรา เราก็ว่าสั้น แต่หลวงปู่ ท่านกลับให้คำตอบที่ฉีกกรอบความคิดเดิมๆ ท่านกล่าวว่า ไม้นี้ตามธรรมชาติของมันแล้ว มันไม่ได้สั้น แล้วมันก็ไม่ได้ยาว มันก็แค่ยาวเท่าที่มันยาวนั่นแหละ แล้วท่านก็สอนต่อด้วยประโยคที่เป็นหัวใจสำคัญว่า ที่ท่านว่ามันสั้น ก็เพราะท่านมีความอยากได้ไม้ยาวกว่านี้ และที่ท่านว่ามันยาว ก็เพราะท่านอยากได้ไม้ที่สั้นลง หลวงปู่กำลังชี้ให้เราเห็นความจริงที่น่าตกใจครับว่า ท่อนไม้ไม่ได้ทำให้เราทุกข์ แต่ความอยากหรือตัณหาในใจเราต่างหากที่ไปตัดสินมัน ถ้าเรารู้จักมองสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ยอมรับในสิ่งที่มันเป็น ไม่เอาความอยากไปบิดเบือน ท่อนไม้มันก็แค่ท่อนไม้ ไม่ได้สั้น ไม่ยาว และใจเราก็จะไม่มีทุกข์ ชีวิตเราก็เช่นกันครับ แฟนเรา ลูกเรา เจ้านายเรา หรือเงินในกระเป๋าเรา มันเป็นอย่างที่มันเป็น หยุดถามว่ามันสั้นไปหรือยาวไป แต่จงถามตัวเองว่า เรากำลังเอาความอยากไปวัดค่าสิ่งเหล่านั้น จนลืมความสุขตรงหน้าไปหรือเปล่า